ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับ ก็พบกับพี่ออสนะครับในช่องของ WATER CHANNEL นะครับ ก็พี่ออสทำช่อง YouTube นะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีคนเข้ามาดูทุกวันนะครับ ภายใน 36 ชั่วโมงเนี่ยก็ต้องมีคนเข้ามาดูประมาณ100กว่าวิวนะครับทำความรู้หลากหลายที่ให้ท่านเข้าไปทดลองฟังดูเผื่อจะมีข้อมูลตรงไหนที่เป็นประโยชน์กับทุกท่าน แล้วก็อยากจะคุยกับน้องๆนะครับ ที่ติดตามพี่ออส พี่ออสอยู่ในวงการธุรกิจน้ำดื่มเนี่ยก็10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็เห็นการเปลี่ยนแปลง เห็นคนสำเร็จ เห็นคนล้มเหลวก็ค่อนข้างเยอะ จนปัจจุบันนี้ก็พยายามปรับแล้วก็หาวิธีที่จะมาช่วยผู้ประกอบการ ปัจจุบันตอนนี้พี่ออสจับมือกับทางมหาลัยนะครับ ในการทำหลักสูตรที่จะมาช่วยผู้ประกอบการ อย่างโรงงานน้ำดื่มเนี่ย สิ่งหนึ่งที่พี่ออสเห็นนะครับ จุดสำคัญเลยคือในเรื่องของการบริหาร หลายๆ คนจบบริหารแต่อาจจะไม่ได้มีความรู้ในด้านของเทคนิค หรือว่าหลายๆ คนมีแต่ความรู้ทางด้านเทคนิค แต่บริหารไม่เป็นนะครับ ก็หลักสูตรนี้พี่ออสตั้งใจนะครับ ที่จะมานำเสนอว่าท่านอยากจะทำธุรกิจน้ำดื่มเนี่ยอยากให้เห็นโอเวอร์วิวก่อนว่าในธุรกิจโรงงานน้ำดื่มเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรนะครับ ถ้าท่านรู้ทุกอย่างนะครับ รู้ method ทุกอย่างเนี่ยท่านสามารถที่จะทำธุรกิจได้อย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่เฉพาะโรงงานน้ำดื่มอย่างเดียวนะครับ ธุรกิจอื่นๆ ท่านก็สามารถทำได้นะครับ ก็งานนี้จับมือกับทางมหาวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เรียนกันประมาณสัก 4-5 วันนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ และถ้าท่านเรียนผ่านนะครับ สอบได้ท่านก็ได้รับประกาศนียบัตรจากทางมหาลัยด้วย เราจะมีการสอบ final นะครับ โดยการทำเวิร์กช็อปก็มา discuss กันเรียนเหมือนปริญญาโทอ่ะถ้าใครเคยผ่านหลักสูตรของ MBA ก็จะรู้ว่าในหลักสูตร MBA ต้องเรียนตั้งแต่การตลาด ต้องเรียนตั้งแต่เรียนเรื่องคนในเรื่องของการเงินนะครับ ในเรื่องของ Financial แต่พี่ออสก็เชื่อว่าถ้า ท่านรู้เนี่ยหรือผู้จัดการรู้เนี่ยก็จะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จได้ยังไงถ้าสนใจนะครับก็ติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ออส จะมาบอกวัน ที่ลงทะเบียนกันจริงๆนะครับก็ตั้งใจไว้คุยกับอาจารย์ไว้ว่าประมาณพฤษภานะครับตอนนี้ก็หลักสูตรเราก็กำลังเร่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ตั้งใจทำ นะครับก็อยู่แวดวงนี้แล้วก็อยากให้เกิดประโยชน์กับทุกคนไม่ได้มองว่าจะได้กำไรแค่คนสอนเท่านั้นนะครับแต่คนเรียนพี่ออสก็ตั้งใจถ้าท่านตั้งใจเรียนแล้วก็ท่านสนใจนะครับเราก็ยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงนะครับเพราะเราเชื่อว่าความรู้เนี่ย สามารถทำให้ท่านประสบความสำเร็จในธุรกิจที่ท่านทำได้นะครับขอบคุณครับแล้วพบกันในหลักสูตรนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ